หลุดมาแล้วภาพ Toyota Fortuner รุ่นปรับโฉม ที่คาดว่าจะได้ขายในไทยในปีนี้ โดยภาพที่เห็นนั่นก็คือการออกมาวิ่งทดสอบบนถนนจริง ซึ่งทำให้เราได้เห็นว่ารถคันนี้คือ Toyota Fortuner รุ่นปรับโฉม ที่มีการเปลี่ยนแปลงภายนอกใหม่ ตั้งแต่ไฟหน้า กันชนหน้า กระจังหน้า ล้อลายใหม่ ไฟท้าย ซึ่งจากในภาพ spy shot และภาพที่ถูกพรางไว้นั้น ในส่วนของกระจังหน้านั้นมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเจน ซึ่งรูปที่พรางอาจจะเป็นรุ่นมาตรฐาน และอีกรูปอาจจะเป็นรุ่น ที อาร์ ดี Sportivo ก็ได้ ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับ แสดงความเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ คงไม่แปลกถ้าหากในอนาคตอันใกล้นี้จะมีการเปิดตัว Toyota Fortuner รุ่นปรับโฉม เพราะในโฉมปัจจุบันตอนนี้ Toyota Fortuner นั้นมีอายุเข้าสู่ปีที่ หก เรียบร้อยแล้ว และรูปทรงจากในภาพที่หลุดออกมา ก็ทำให้เราตัดสินใจได้ไม่ยากว่ารถคันนี้คือ Toyota Fortuner รุ่นปรับโฉมอย่างแน่นอน ดังนั้นเรามาลองวิเคราะห์กันดีกว่าว่า Toyota Fortuner รุ่นปรับโฉม จะมีอะไรใหม่ที่เพิ่มเข้ามาบ้าง เริ่มจากภายนอก จากภาพ spy shot มุมสูง Toyota Fortuner มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ตกแต่งด้านหน้า เริ่มจากไฟหน้าที่ถูกปรับทรงใหม่ให้เรียวเล็กลง และแก้ไขรายละเอียดภายในโคมใหม่ ซึ่งยังคงไว้เป็นแบบ Full แอล อี ดี เหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนในส่วนของไฟ Daytime Running เพราะจากเดิมนั้นจะเป็นแบบเม็ด แต่มาในครั้งนี้ หลอดไฟ แอล อี ดี นั้นจะเป็นเส้นตรงแนวยาว รับกับทรงของโคม ในส่วนของกันชนหน้า ปรับตำแหน่งช่องไฟตัดหมอกเป็นทรงใหม่ และมีขนาดใหญ่มากขึ้น นอกจากนี้ในส่วนของกระจังหน้าที่มีขนาดเล็กเรียวลง รับกับชุดไฟหน้าทั้งสองข้าง นอกจากนี้ยังมีภาพ render ชุดล่าสุดจากรัสเซีย ก็ยังมีการดีไซน์ไปในทิศทางเดียวกันอีกด้วย ซึ่งในภาพ spy shot นั้น ยังพอให้เราเดากันได้อีกว่า รถในภาพนั้นจะเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษ เป็นรุ่น ที อาร์ ดี Sportivo อีกด้วย เพราะชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นสีดำอย่างกระจังหน้า กระจกมองข้างและหลังคา นั้นเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น ที อาร์ ดี นั่นเอง ในส่วนของภายในห้องโดยสารนั้น จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง โดยความเห็นส่วนตัวแล้ว อาจจะถูกปรับไม่เยอะมากนัก อาจจะอัปเกรดหน้าจอวิทยุแบบสัมผัสให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และปรับแต่งวัสดุตกแต่งเพียงเล็กน้อย ทางด้านของขุมพลังนั้นขอฟันธงเลยครับว่า ยังคงใช้ขุมพลังแบบเดิม เครื่องยนต์ดีเซล common rail เทอร์โบซีรีส์ จี ดี โดยมีขนาด สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร เพราะว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้มีความเสถียรอยู่แล้ว และตามสไตล์ของ Toyota ที่ผ่านมา จะไม่ค่อยมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ในรถที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบ minor change นั่นเอง ทางด้านระบบความปลอดภัยนั้นมีมาให้ตามมาตรฐานครบถ้วนแน่นอน แต่ในรุ่นท็อปสุดนั้นคาดว่าน่าจะใส่ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะอย่าง Toyota Safety Sense เพื่อเอามาสู้กับคู่แข่งยอดขายอันดับ สอง อย่าง Mitsubishi Pajero Sport และอีกอย่างก็คือรถรุ่นใหม่ๆจากค่าย Toyota นั้นก็เริ่มติดตั้งระบบความปลอดภัยนี้มาให้ ซึ่งรถระดับ หนึ่ง ล้านกว่าบาทอย่าง Toyota Fortuner ก็ควรจะใส่มาให้เช่นกัน สำหรับการเปิดตัวของ Toyota Fortuner Minor Change นี้ อาจจะได้เห็นกันในปี สองพันยี่สิบ นี้แหละครับ แต่ก็คงต้องมาลุ้นกันดีกว่าว่า จะเป็นช่วงกลางปีหรือปลายปี คงต้องรอติดตามสถานการณ์บ้านเมืองดู นอกจากนี้แล้วในส่วนของราคาค่าตัวนั้น อาจจะไม่ได้ปรับอะไรมาก เพราะราคาเดิมในตอนนี้นั้น ค่อนข้างจะอยู่ในระดับสูงอยู่แล้ว คิดยังไงบ้างครับกับ Toyota Fortuner โฉมใหม่ เห็นด้วยกับเราไหมครับ ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคำติชม พร้อมกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง chobrod ดอท คอม ของเรานะครับ